ปากกาลดน้ำหนักไม่ใช่การลดไขมันและไม่ใช่การกดความอยากอาหารนะคะ เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถควบคุมระดับน้ำตาล ระดับความหิวได้ดีขึ้น เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นถึงเป้าหมายเร็วขึ้น ปากกาลดน้ำหนักอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีโรคอะไร ไม่ได้มีไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าไทรอยด์ต่ำ แต่มีปัญหากับการควบคุมปริมาณการรับประทาน แบบหยุดไม่ได้ อดไม่ได้ แบบอยากตลอดเวลากินเท่าไหร่ไม่อิ่ม กลุ่มนี้ให้ผลที่ดี ใครไม่เหมาะคือคนที่รับประทานน้อยอยู่แล้วก็ยังไม่ผอมสักที มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เราลดน้ำหนักไม่ลง การควบคุมน้ำหนักตัวเมื่อเราลองทำเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วยังไม่ได้ผล แนะนำปรึกษาแพทย์เพื่ออย่างน้อยๆหาสาเหตุก่อนว่าเรามีอะไรที่ผิดปกติที่มันทำให้เมตาบอลิซึมเราเสียไหม มีโรคอะไรไหม เพื่อที่เราจะได้เลือกวิธีการหรือตัวช่วยที่เข้ามาทำให้การลดน้ำหนักของเราประสบความสำเร็จมากขึ้น